สวัสดีครับมาถึงวันนี้กระแสของอิหร่านในการโจมตีอิสราเอลเริ่มห่างหายออกไปจากสังคมไทยความกลัวเริ่มลดน้อยลงไปหลังจากที่ต้องตื่นตระหนกมาเป็นเวลาหลายวันเนื่องจากเกรงว่าอิหร่านจะลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลกอิหร่านจะแสดงแสนยานุภาพอันเกรียงไกรด้วยการส่งขีปนาวุธสารพัดฝ่าระบบป้องกันของอิสราเอลเข้าไปโจมตีแบบที่อิสราเอลสกัดไม่ได้หลายคนคิดว่าจะเป็นสงครามใหญ่สงครามภูมิภาคฝากความหวังไว้กับอิหร่าน48 ชั่วโมงก็แล้ว15 สิงหาคมก็แล้ว16 สิงหาคมก็แล้ววันนี้วันที่18 สิงหาคมแล้วก็ยังไม่มีวี่แววนะครับ ตอนนี้อิสราเอลก็ยังโจมตีกาซาต่อไปต้องอธิบายว่าพื้นที่กาซาถูกโจมตีครบแล้วแต่ก็ยังมีประชาชนอยู่นะครับแล้วก็มีการอพยพจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งฮามาสก็อพยพไปด้วยแยกไม่ได้หรอกครับพอผู้อพยพไปไหนก็จะมีอาหารตามไปช่วยเหลือพวกฮามาสก็ได้อยู่ได้กินไปด้วยอิสราเอลก็ดูความเคลื่อนไหวอยู่นะครับถ้าฮามาสก่อตัวขึ้นก็จะโจมตีและก็สั่งให้อพยพไปเรื่อยแน่นอนชาวบ้านก็เหนื่อยล้าตอนนี้ในกาซาเกิดโรคระบาดอย่างหนักอาหารน้ำยาขาดแคลนจึงมีการเร่งเจรจาพักรบแต่ก็ยังตกลงกันไม่ได้ฮามาสก็โทษอิสราเอลนะครับว่าไม่จริงใจในการเจรจาเป็นอุปสรรคส่วนฮามาสก็ขอเยอะเกินเอาจริงตอนนี้อิสราเอลก็โจมตีไปเรื่อยชาวปาเลสไตน์ก็เสียชีวิตไปเรื่อยยังจะมีโรคระบาดอีกแอดมินไม่อยากคิดว่าเป็นความตั้งใจนะครับการอพยพบ่อยๆไปไปมามามันเป็นการแพร่เชื้ออันนี้ถ้าเชื้อแพร่ต่อให้อยู่ในอุโมงค์ก็มีสิทธิ์ติดเชื้อได้อันนี้ถ้าคนรู้ประวัติศาสตร์แถวนั้นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นยุทธวิธีนะครับ ต้องพูดแบบตรงๆว่าอิสราเอลไม่ได้ใส่ใจชาวปาเลสไตน์นี้อยู่แล้วแต่ว่าที่ต้องช่วยส่งข้าวส่งน้ำในปัจจุบันนี้เพราะว่าความจำเป็นทางสังคมลดการกดดันจากนานาชาติถึงขั้นมีรัฐมนตรีของอิสราเอลออกมาพูดว่าไม่อยากให้อิสราเอลส่งอาหารให้กับกาซาแต่ก็มีคนอิสราเอลบางส่วนออกมาประท้วงนายกเนทันยาฮูนะครับอยากให้เจรจาพักรบแลกตัวประกันแต่ว่าแอดมินวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าอิสราเอลไม่ได้สนใจตัวประกันมากนัก มันเป็นโอกาสในการจัดการขั้นเด็ดขาดกับฮามาสแบบจังๆหาโอกาสแบบนี้ได้ยากตอนนี้ก็มีแต่สหรัฐเท่านั้นที่ปรามอิสราเอลได้แต่ว่าอิสราเอลก็ดื้อพอสมควรยังถ่วงเวลาโจมตีกาซาต่อไปนะครับส่วนฮิซบอลเลาะห์ก็อ้างว่าได้ใช้จรวดโจมตีฐานทัพของอิสราเอลตามแนวชายแดนของเลบานอนอันนี้ก็เป็นปกติการโจมตีของฮิซบอลเลาะห์ก็ทำได้แค่นั้นจรวดลูกเล็กๆโจมตีได้แบบใกล้ๆไม่ได้ทำให้อิสราเอลเข้าขั้นวิกฤตอะไรมากนักก็มีคนผิดหวังก็ไปฟังข้อมูลมานั่นแหละครับฮิซบอลเลาะห์เป็นกองกำลังใหญ่สุดมีกำลังเป็นแสนมีขีปนาวุธ 200,000 ลูกเป็นขีปนาวุธความแม่นยำสูงด้วย 100,000 ลูกมันพูดง่ายนะครับแต่ถ้าเราคิดจะเอาไปเก็บไว้ไหนล่ะครับ 200,000 ลูก แน่นอนว่าฮิซบอลเลาะห์ก็มีอุโมงค์เก็บอาวุธแต่ว่า 200,000 ลูกมันเยอะมากนะครับอันนี้มองจากความเป็นจริงทุกวันนี้ฮิซบอลเลาะห์ก็โจมตีอิสราเอลอิสราเอลก็สกัดลูกที่เป็นอันตรายบางลูกก็ไม่สกัดไปตกในที่โล่งแล้วก็เกิดไฟไหม้กองเชียร์ก็เฮฮากันละครับบอกว่าระบบไอออนโดมนี่รั่วบ้างสกัดไม่ได้บ้างฮิซบอลเลาะห์โจมตีฐานทัพอิสราเอลแบบราบคาบบ้างอันนี้ถ้าเราสังเกตนะครับอิสราเอลเสียหายเล็กน้อยเท่านั้นจริงๆอิสราเอลอยากโจมตีจัดการขั้นเด็ดขาดกับฮิซบอลเลาะห์แต่ว่าถูกทัดทานไว้เพราะว่าฮิซบอลเลาะห์อยู่ในเลบานอนสหรัฐอยากให้เรื่องกาซาจบก่อนเรื่องฮูตีก็เงียบไปแล้วนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าลุ้นแก๊งสามห่อลุ้นยากส่วนอิหร่านก็อย่างว่าดังแต่ท่อล้อไม่หมุน แต่อิสราเอลก็ยังต้องระวังอิหร่านอยู่นะครับลุ้นให้อิหร่านโจมตีจะได้อ้างเหตุสวนกลับแบบหนักๆได้ล่าสุดอิสราเอลชวนอังกฤษกับฝรั่งเศสไปโจมตีอิหร่านช่วยกันถามว่าอังกฤษกับฝรั่งเศสจะช่วยอิสราเอลไหมช่วยอยู่แล้วนะครับสหรัฐก็ช่วยอยู่แล้วหากว่าจำเป็นแต่ว่าตอนนี้ต้องเจรจาก่อนถึงแม้ถ้าเกิดเรื่องเครื่องบินของอังกฤษกับฝรั่งเศสสมบุกสมบันไม่ได้มากนักแต่ว่าช่วยเหลือด้านอาวุธได้นะครับทั้งแฮมเมอร์สตอมแชโดว์เพปเวเจแดมอิสราเอลสายป่านยาวอิหร่านก็ต้องชั่งใจไต่ตองดีๆตอนนี้หลายคนคิดว่าอิหร่านรอให้อิสราเอลเผลอแล้วโจมตีแต่ว่าแอดมินคิดว่าอิหร่านรอให้เรื่องเงียบมากกว่านะครับ